สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามค่ำคืนเนาะมื้อนี้บ่าวบ้านนาสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ บางใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะตอนนี้บ่าวบ้านนาอยู่สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางใหญ่เนาะปลายทางที่เตาปูน บางไผ่เตาปูนเนาะอันนี้เป็นสถานีที่สอง ถ้าตรงไปข้างหน้าก็เป็นสถานีคลองบางไผ่นะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้บ่าวบ้านนามาอยู่สถานีบางใหญ่เนาะแต่คือว่าสินั่งรถไปเดมอบางแคแต่ก็สิบ่ได้ใช้รถนี่เนาะ ก็คือว่าสิมาใส่ รถตู้เนาะเพื่อนๆเนาะ ตรงไปก็เป็นเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็บิ๊กซีโฮมโปรเนาะ ฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นบิ๊กซีเหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ บ่าวนาก็จะไปนั่งรถตู้เนาะหน้ารถตู้ที่ข้างหน้ามันจะมีไปเดอะมอลล์บางแคเนาะเพื่อนๆเนาะ มี บางแคก็ประมาณสามสิบบาทเนาะ บางแคมา มันมาบางใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะมาบางใหญ่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของสถานีบางใหญ่รถไฟฟ้าสายสีม่วงเนาะ แต่ถ้านั่งสุดสาย ก็บ่แพงเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็แล้วมีเพื่อนๆท่านใดที่ว่าอยากไป บางแคก็ไปได้เนาะก็นั่งรถนี่ไปเตาปูนแล้วก็ต่อจากเตาปูนไป หลักสองได้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็สิแพงกว่าเพราะตอนนี้บาบาน่ามาเนี่ยก็สามสิบบาท โอเคได้เดินไปวินรถตู้กันดีกว่าเนาะ รถไฟฟ้าสายสีม่วงมันก็ดีอย่างเนาะเพราะว่าเพิ่นสิบ่มีสติ๊กเกอร์ติดป้ายโฆษณาใส่กับขบวนรถเนาะก็คือว่าชมวิวได้สบาย ถ้าเป็น บี ที เอส หรือ พี อาร์ ที พวกอื่นน่ะสิมีติดป้ายสติ๊กเกอร์ไว้เนาะเราบ่สามารถเห็นวิวได้เต็มที่แต่ว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงมันก็สิบ่มีวิวเนาะ เป็น เป็นรถที่สวยแล้วเนาะเพื่อนๆเราสามารถชมวิวได้เต็มที่เลย นี่นะเพื่อนๆถ้าได้ที่ว่าอยากนั่งรถตู้นะรถตู้กับมันฝั่งตรงข้ามกับ บิ๊กซีเอ็กตานะเพื่อนๆเนาะกันนี่ก็สิเป็นศูนย์รถเนาะ ฝั่งตรงข้ามข้างในสิเป็นโรงรับจำนำก็สิมีวินรถตู้จอดอยู่เนาะเพื่อนนะ อ่าเป็นโรงรับจำนำเพื่อนๆที่ใดที่ว่าอยากไปบางใหญ่ไปบางแคเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะส่วนนี้เศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดี ถ้าว่าจะนั่งรถไปกับมานั่งนี่ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปไกลๆกันก่อน โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้รถตู้มันก็จอดรอคนอยู่เนาะ รอคนอยู่เนี่ยที่ว่าบ้านนาจะไปนั่งรถกันเนี่ยก็สิเป็นอยู่หน้าโรงจำนำนี่รถตู้ โอเคเนาะเพื่อนๆตอนนี้บาบาน่าก็เดินมาถึง เดอะมอลล์บางแคเนาะใช้เวลามากก็เดี๋ยวเปิดแมสเลยนะ บาบาน่าก็มาฮอดเดอะมอลล์บางแคเนาะก็คือว่าใช้เวลาเดินทางมากก็ประมาณสามสิบนาทีเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวปิดแมสบาดนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณสามสิบนาทีพอบาบาน่าก็นั่งรถตู้มาเนาะ นั่งรถตู้มาการวิ่งรถโดยสารเพิ่นก็สิบ่ค่อยวิ่งเร็วเนาะเพราะว่าเพื่อรักษาความปลอดภัยของผู้โดยสาร เนี่ยตอนนี้บาบาน่าเนี่ยเป็นเดอะมอลล์บางแค ที่เซ็นทรัลเวสเกตเมื่อกี้เพิ่นปิดไฟเนาะมันก็เลยมืดเพิ่นบ่ได้เปิดไฟเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันดีกว่าเนาะ โอเคเนาะคลิปนี้บ่าวบ้านนาถ่ายมากก็ถ่ายเพื่อ คลิปบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะเพื่อนๆเนาะถ่ายยามค่ำคืนเพราะว่าบ่าวบ้านนาถ่ายมาแต่ บางใหญ่เนาะแล้วก็มานั่งรถตู้บางใหญ่มาลงเดอะมอลล์บางแคก็เลยมาถ่ายวิวบรรยากาศสวยๆยามค่ำคืนเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่ามาเดอะมอลล์บางแคเพิ่นก็สิเปิดไฟ ภาพมันก็สิสวย แต่ว่าอยู่เซ็นทรัลเวสเกตเพิ่นปิดไฟเนาะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีสวัสดีเป็นเป็น เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อตอนนี้บาบาน่ามาถึงเดอะมอลล์บางแคเพิ่นก็สิสั่งต้นคริสต์มาสไว้เนาะเพราะว่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสองเนาะเพื่อนๆเนาะตอนนี้อยู่เดอะมอลล์บางแคมันก็เป็นวิวที่ว่าสวย ก็สิมี เก้าอี้นั่งเนาะเพอเป็นเก้าอี้แบบ โฟมเนาะโฟมเนี่ยตอนนี้ก็สิมีสาวๆเนาะเพื่อนๆเนาะตอนนี้บาบาน่าสิถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวเสียงเพลงมันก็สิดังเนาะบางช่วงบางตอนบาบาน่าก็สิปิดไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ เออสวยๆ เพื่อนๆหลังจากคลิปนี้ที่บ่าวบ้านนาถ่ายก็คือว่าสวยเนาะด้านล่างบ่าวบ้านนาก็เป็นลูกโป่งลูกบอลเนาะเป็นวิวที่สวยเลยเพื่อนๆตอนนี้ก็ใส่แมสนะเนาะเพราะว่าอยู่ในที่ชุมชนหลายคนเพื่อป้องกัน ว้าวเนี่ยเอาถ่ายเบิ่ง สวยๆ โอ้หมุนได้เด้อหมุนได้หมุนได้เนาะเพื่อนๆในก็สิมีหลายลูกเนาะอันนี้สิมีลูกสีฟ้าสีเขียว แล้วก็มีสีชมพูเนาะเพื่อนๆเนาะ สวยแล้วสามร้อยหกสิบองศาสวยสวย สวยเลยเนาะเพื่อนๆนะ นะด้านหน้าบาบาน่าก็เป็นต้นคริสต์มาสสวยโอเคเพื่อนๆถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เด้อพี่น้อง โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้รถสายไฟฟ้าหลักสองกับสิมาสุดสายอยู่มุมนี้เนาะพอตรงนี้ก็เป็นสถานีสุดท้ายเนาะเพื่อนๆเนาะตรงนี้ก็เป็นสถานีสุดท้ายสถานีหลักสองที่ว่าไป ต่อรถขบวนที่แยกท่าพระได้เนาะพอรถมันสิลงอุโมงค์แล้วก็วิ่งมาเตาปูนเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยตอนนี้ต่อรถสายสีม่วงมาได้แต่มื้อนี้บ่าวบ้านนาก็สินั่งรถ เป็นแบบรถตู้มาเนาะเพื่อว่าประหยัดค่าใช้จ่ายสามสิบบาทเนาะ ก็เรามาต่อรถเมล์ตรงนี้ไปได้เนาะ ออกไปนั่นก็จะเป็น นครปฐมเนาะเพื่อนๆเนาะไปหน่วยนครปฐมส่วนมาทางนี้ก็สิเข้าในเมืองเนาะเพื่อนๆเนาะเข้าตัวเมืองเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสินั่งรถพระรามสองต่ออีกเนาะออกออกออกไปทางนู้นเนาะออกไปหน่วยเลี้ยวซ้ายออกถนนพระรามสองวิ่งกาญจนา ระยะเวลาที่บ่าวบ้านนาวิ่งมากก็สามสิบนาทีเนาะเพื่อนๆเนาะพอเป็นรถตู้มันก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเพื่อนๆถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์หน่อยเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวินรถตู้เนาะ นี่เนาะเพื่อนๆข้างหน้าก็เป็นวินรถตู้บางแคเนาะที่ว่าเขาสินั่งไปบางใหญ่เนาะเพื่อนๆเขาก็มาลงตรงนี้ตรงหน้ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เนาะเพื่อนๆเนาะเขาก็มาลงนี่ เนี่ยก็จะเป็นเซเว่นเนาะก็เป็นดมอบางแคเพื่อนๆท่านใดที่มาคือว่าต้องการนี่ก็มานี่ได้เนาะ หรือว่าสิไปทาง นี่เนาะข้างๆสิไปบางหน้าตากเนาะก็สิมีวินรถตู้นะเพื่อนนี่นี่ข้างหน้านี่ นี่มุมนี้เนาะเพื่อนๆไปในซอยสิมีวิ่งรถไปบางหน้าตากเป็นแยกบางหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆท่านใดที่มานั่งรถก็มานั่งได้มุมนี้เนาะ รถสายรถเมล์ก็สิมีหลายสายนางเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ นี่เนาะเพื่อนๆทางเขาไปวินรถตู้เนาะเพื่อนๆเนาะวินรถตู้บางแคเพื่อนๆทางเขาไปกับนี่นี่เนาะ เนี่ยเพื่อนๆท่านใดที่มานั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ก็ข้ามฝั่งมาเนาะข้างหน้าก็เป็นพระรามเออเพชรเกษมซอยแปดสิบสองเนาะเพื่อนๆเนาะข้างหน้าเป็นเพชรเกษมซอยแปดสิบสองข้างหน้าก็จะมีพี่วินเพิ่นอยู่เนาะบ่าวบ้านนาก็มานั่งมุมนี้เพิ่นก็สิมาจอดนี่ให้หรือว่าเราไปลงตรงหน้าห้างก็ได้เนาะเพราะว่า สามสิบบาทตลอดท้ายช่วงนี้เนาะ โอเคประมาณนี้อันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หลักสองเนาะ ซื้อตัวอัตโนมัติเนาะ โอเคนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้บาวาน่ากระถ่ายประมาณนี้เนาะจบคลิปอยู่สถานี บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หลักสองเนาะเพื่อนๆถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เด้อบ๊ายบายได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ